สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Toon Anime Channel ช่องสาระดีๆของคนชาวการ์ตูน เราต้องขออภัยที่ห่างหายกันไปตั้งนาน เราจะพยายามค้นหาเนื้อหาการ์ตูนใหม่ๆ เพื่อให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ คลิปนี้เราจะขอนำเสนอความเป็นมาของการ์ตูนเรื่อง SilverHawks เหยี่ยวอวกาศกันนะครับ SilverHawks เป็นซีรีส์โทรทัศน์แอนิเมชันสัญชาติอเมริกา ที่พัฒนาโดย Linkin Base Production และจัดจำหน่ายโดย Romance Telepicture ในปี 198 แอนิเมชันนี้จัดทำโดยสตูดิโอ Pacific Animation Corporation ของญี่ปุ่นนะครับ รวมเนื้อหาของการ์ตูนทั้งหมดมี 65 ตอน ถูกสร้างขึ้นทับเทียมกับการ์ตูนเรื่อง Thundercat นะครับ ถ้าท่านยังไม่รับชมประวัติของ Thundercat สามารถกดรับชมรับฟังได้ที่เครื่องหมายตกใจด้านบนขวาได้เลยนะครับ นอกจากนี้ SilverHawks ยังเป็นหนังสือการ์ตูนชุดที่เผยแพร่ภายใต้สำนักพิมพ์ดาราการ์ตูนเช่นเดียวกับ Thundercat นะครับ เนื้อเรื่องจะเริ่มจากตำรวจไบโอนิกที่เรียกว่า Commander Striker ได้รับคัดเลือกเป็น SilverHawks ฮีโร่ที่เป็นเครื่องแต่งกายเคลือบด้วยโลหะ โดยจะประกอบไปด้วย Quicksilver เดิมชื่อโจฮันตันควิกเป็นผู้นำ SilverHawks โดยมีเทเลอร์ฮอคเพื่อนร่วมทางของเขา ทวินเอมิลี่และวิลเฮิร์ตกลายเป็นสตีลเฮิร์ตและสตีลวิลช่างเทคนิคผู้แข็งแกร่งของ SilverHawks ตามลำดับคันที่ซิงกิ้งบูเกตขับเรือของทีมมาเลสออกเสียงว่ามาเลสในซีรีส์แต่ได้รับการสะกดของเล่นว่ากินเนอร์การออกรอบกลุ่มคือเจ้าหนูจากดาวเคราะห์ใบที่ชื่อเดอะคอปคิดและมักเรียกสั้นๆว่าคิดเป็นอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ที่พูดด้วยเสียงนกหวีดและโทนคอมพิวเตอร์ร่างกายไบโอนิกของพวกเขาถูกปกคลุมด้วยเกราะโลหะแบบแนบสนิททั้งตัวที่เผยให้เห็นเพียงใบหน้าและแขนเท่านั้น ชุดเกราะนี้มาพร้อมกับหน้ากากป้องกันแบบยืดหดได้ ปีกใต้แขนที่สามารถพับเก็บได้ ยกเว้นบูแกนเครื่องขับดันส้นเท้าและอาวุธเลเซอร์ที่ไหล่เพื่อต่อสู้กับมอนสตาร์ผู้ชั่วร้าย ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มก่อการร้ายที่หลบหนีซึ่งสามารถกลายเป็นร่างสัตว์เกาะขนาดมหึมาได้นะครับ และได้รับความช่วยเหลือจากมอนสตาร์ของโลโบการเข้าร่วมของมอนสตาร์ในฐานะวายร้ายและเหล่าวายร้ายอากาศจะประกอบไปด้วยเยสแมนที่มีลักษณะหัวเป็นงูบัสซอโรบอทที่ติดอาวุธใบเลื่อยมอมโบจัมโบอสูรอวกาศที่มีหัวเป็นวัววิลแฮมเมอร์ซึ่งเป็นผู้ควบคุมสภาพอากาศ ปีศาจนับจำแลงวอลเลสยูเลสหุ่นปีศาจพ็อกเก็ตเฟสนักมายากลผู้ชั่วร้ายฮาร์ดแมนอสูรตัวเล็กแต่ที่มีอาวุธหนักในการต่อสู้ และเจ้าจอมบ้าคลั่งดนตรีนามเมโลดี้ที่ใช้กีตาร์และยิงโน้ตดนตรีเป็นอาวุธนะครับการ์ตูนเรื่องนี้ฉายทางช่อง 3 จำปีไม่ได้ว่าฉายประมาณปีไหนนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับความเป็นมาของการ์ตูนเรื่อง SilverHawks หากมีข้อสงสัยประการใด สามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย และขอบคุณที่ทุกท่านติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงวินาทีนี้ Toon Anime Channel นอกจากจะพยายามสร้างสรรค์ความบันเทิงในทุกๆท่านแล้ว เรายังมีความตั้งใจหนึ่งในทุกๆคลิป คือความน่าสนใจในเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องนั้นๆ ที่ตั้งใจรวบรวมข้อมูลมาฝากทุกท่านให้ได้อรรถรสมากขึ้น ถ้าหากไม่อยากพลาดตอนใหม่ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และกดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใคร เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดทางเราต้องกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ